สวัสดีที่สู่ผู้สุขคนครับผมโค้งสุดท้ายแล้ว วันที่1 มีนา 2567สายด่วนจากกทมพี่น้อง สายด่วนจากกทมส่งมาให้ตอนนี้แอดก็สิลงตอนนี้เลยพี่น้อง ตอนนี้ก็4 โมง ตอนนี้ก็4 โมง 23 24แล้วพี่น้อง4 โมง 23 24แล้วเพิ่นส่งมาให้ก็ยังพอหาได้พอท่านอยู่ได้พี่น้องเด้อ ยังสิพอหาได้อยู่พี่น้อง สายด่วนพี่น้องสายด่วนจากกทมส่งมาให้ด่วนๆเลย ส่งมาให้แอดกับจิลงให้แบบด่วนๆด้วยกันเพิ่นส่งมาให้เพิ่งได้ยังบ่ถึงเงิน5 นาทีอยู่พี่น้องส่งมาให้กับจิลงให้ FC ได้เบิ่งกันได้พิจารณากัน ก็ยังพอท่านอยู่พี่น้องยังพอท่านอยู่ เอาแบบจวดๆเลย1 มีนา นั่น ไปเขียนอะไรนอหนูตัวจังเป็น ฝ่าวอะไรก็เขียนผิด บนนี่ บ่มีเลขวิ่งได้พี่น้องบ่มีเลขวิ่ง บนนี่ บนไม่มีเลขวิ่งเดี๋ยวเบิ่งกัน โอ้บนไม่มีเลขวิ่งตัวนี้ จะเลขจับคู่ บนบ่มีแต่เลขจับคู่60 65อันนี้คือบนนะพี่น้องนะอันนี้คือบนโอ้มาตรงกันกับเลขกัน เลขลับสงขาเถอะเนาะบาทเนาะ ถ้าวิ่งก็วิ่ง6ของแต่เลขลับสงขาก็ เลขลับสงขาเพิ่นให้ เลขลับสงขา เลขลับสงขาเพิ่นให้ล่าง6ตัวนี้ ห่วยเฮาก็จัดไปรถพี่น้อง6บนล่างเราไปยังนี่ เลขลับสงขาให้ล่างพี่น้อง เพิ่นส่งมาให้มื้อเช้านี่คือกันนี่ เลขลับสงขาเอาให้เบิ่งตอนนี้เลยพี่น้องแต่เลขล่างบ่ตรงพี่น้อง บนกับล่างคือยังคนละทีบ มาเบิ่งเลขล่างได้พี่น้องบัดนี้เลขล่าง ล่างกับบ่มีตัววิ่ง ล่างกับบ่มีตัววิ่งพี่น้อง ส่วนล่าง เป็นจังไดพี่น้องตรงเลขในใจบ่ เป็นจังได3ได้เลข3ได้พี่น้องได้เลข3บน2คู่ล่าง2คู่สำหรับผู้ทุนหน่อยพี่น้องพิจารณาเบิ่งได้ มักบ่มีเลขในใจบ่ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านพี่น้อง อันนี้ซุ่มตัวใหญ่ อันนี้ซุ่มให้ตัวใหญ่ได้พี่น้องนี่ นี่แหละพี่น้องคนส่งมาให้นี่60 65 93 35นี่พี่น้องคนส่งมาให้พี่น้อง ส่วนบนนี่60 65ส่วนล่าง93 53เอาพี่น้องมักตัวใดชอบตัวใดก็ไป ฟ้าวๆได้พี่น้องฟ้าวๆตอนนี้ก็ 4 โมงครึ่งยังบ่ปิดพี่น้องลอตเตอรี่ก็ยังมีเลาะอยู่ ลอตเตอรี่เพิ่นยัง มีเลาะมา ตอนนี้แอดก็เห็นหลายเจ้าอยู่สว่างนี่เอาอยู่เพื่อสว่างนี่เห็นหลายเจ้าแล้วยังมีเลาะอยู่พี่น้องลอตเตอรี่ยังพอมีอยู่พี่น้องหาได้หาได้หาลอตเตอรี่สายด่วนจากกทม.ฟ้าวๆกันพี่น้อง ฟ้าวหาลอตเตอรี่ยังมีอยู่เพิ่นยังพันได้ปิดเพิ่นพันได้เก็บลอตเตอรี่หลาย ยัง ขี่รถเลาะหลายอยู่ตามแผงกันยังหลายอยู่พี่น้องหาเฝ้าหา สลากกินแบ่งกัน สายด่วนจากกทมนี่ ผลส่งมาให้นี่ ยังพอมีเวลาอยู่ มันตรงกันอันนั้นได้อพี่น้องตรงกันกับเลข ลับสงขลาพี่น้องเลขลับสงขลาแต่ว่าเพิ่นให้ล้างนี่ เพิ่นให้ล้าง6ตัวเดียวแอดลงไปหมู่เศร้านี่ โทษปึ๊บลงปั๊บเลยได้พี่น้องโทษปึ๊บลงปั๊บให้ FC ได้พิจารณาเบิ่ง เห็นบ่ ถ้าบ่มีเลขในใจก็เอา เลข สายด่วนจากกทมนี่6065นี่ มีเลขดีเลขเด็ดก็หามาใส่6นี่แต่ เลขลับสงขลาเพิ่นให้ล่างอันนี้เป็นบน ส่วนล่างนี่93 53พี่น้อง เอาตามนี้นะครับเด้อมักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเลขติด6นี่รู้สึกว่า มาหลายสำนักที่พี่น้องเลขติด6นี่ เลขติด6เลขติด6เลขวิ่ง6นี่มาหลายอาจารย์หลายสำนัก ก็คือพอบันสวนฟันธงล่างเม็ดเดียว พอบันสวนฟันธงล่างเม็ดเดียวคือ69ก็มา6คือกันนี่พี่น้องมา6เพิ่นก็ให้วิ่ง6คือกันเอาสายวิ่งสายแล่นเลขติด6นี่ห้วย เลขติด6นี่มาหลายอาจารย์หลายสำนัก พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อพิจารณาเบิ่ง มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง ให้ว่าวิจารณญาณในการรับชม เอา ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ส่วนตัว ตัวนี้แหละว่ามันคักว่ามันคักตัวนี้แหละนี่ วงกลมเอาเองเนี่ย ส่วน มาคัก มันสิมาบ่เลขไอ้น้อง แต่งวดที่แล้วก็ยังมาเลขไอ้น้อง43งวดนี้สิบ่มา6556บ่พี่น้อง ขออนุญาตเด้อขอโทษขออภัยหลาย ที่มาวงกลม6556ส่วนตัวมักพี่น้องส่วนตัวมัก เอา มักกะตามบ่มักกะผ่านตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางเอามันๆแห้งๆปังๆกัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยสวัสดี สำหรับคลิปนี้เพชรพารวยสวัสดีครับผม